ไม่มีวิกฤตไหน ที่คนไทยเอาชนะไม่ได้ เพราะคนไทยสร้างสรรค์ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น คนไทยก็ยังยิ้มสู้ เพราะความใจสู้ของคนไทยเป็นกำลังใจให้กลุ่มปตท.มุ่งมั่น คิดเพื่ออนาคต และทำสิ่งที่ดีที่สุดเพื่อคนไทย
สวัสดีค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงให้ความสำคัญในเรื่องของการศึกษา เพราะผู้ที่มีความรู้นั้นจะสามารถพัฒนาตนเอง และสามารถสร้างประโยชน์ให้กับสังคมและประเทศชาติต่อไปในอนาคตได้ค่ะ
เรามีโอกาส ได้รับเสด็จ อย่างสมบูรณ์แบบ ในพระมหากษัตริย์ รัชกาลที่ 10 ซึ่ง ได้ทรง สืบทอดพระจริยวัตรและเจตนารมณ์ของรัชกาลที่ 9 อย่างสมบูรณ์แบบ ในหลวงรัชกาลที่ 10 ของเรา ให้ความสนใจติดตามเกี่ยวกับการศึกษาของชาติของประชาชน อย่างใกล้ชิด และเน้นว่าการศึกษา ควรจะทำให้ นักเรียน ทำให้ ผู้เรียน ได้เกิดความเข้าใจเพื่อที่จะได้นำไป ทำมาหากินได้ เป็นประโยชน์ต่อตัวเองต่อครอบครัวและสังคม ผมก็คิดว่าผมมาเป็นครู มาเป็นคนสอนหนังสือ ก็ซาบซึ้ง ในพระมหากรุณาธิคุณเรื่องนี้เป็นอย่างยิ่ง แต่ที่สำคัญที่สุดคือผมโชคดี ที่มีโอกาสได้รับเสด็จ พระองค์ท่าน ตั้งแต่เป็นมกุฎราชกุมาร ที่ทรง พระเมตตากรุณาต่อพวกเรา ตั้งแต่ผมมาเป็น อาจารย์อยู่ที่มหาวิทยาลัยมหิดล พระองค์ท่านก็ทรงเป็น ประธาน วางศิลาฤกษ์ศูนย์พัฒนาสาธารณสุขมูลฐานอาเซียนที่มหิดล ในฐานะเป็นนายกสภามหาวิทยาลัย ก็ได้ซาบซึ้ง ในพระองค์ท่านที่ ทรง มีความรับผิดชอบต่อประชาชนต่อการศึกษาโดยตลอด พระองค์ท่านก็ติดตาม ดูแลทุกสุขของประชาชนโดยเฉพาะ ในเรื่องโรคภัยไข้เจ็บที่เราพูดว่าโควิด -19 พระราชทาน ทรัพย์สินเงินทองหยูกยาเครื่องไม้เครื่องมือทางการแพทย์โดยตลอดที่ผมเชื่อว่าคนไทย ราษฎรไทยพระสงฆ์นิกร ของท่าน ทั่วประเทศไทยเนี่ย มีความประจักษ์ตรงกัน และก็จะมีความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ตลอดไปครับ
การน้อมนำกระแสพระราชดำรัสมาเป็นหลักในการดำเนินชีวิตและการทำงาน ย่อมทำให้งานที่ทำนั้นเกิดความเจริญงอกงาม และย่อมทำให้ผู้นั้นประสบความสำเร็จในชีวิตได้ค่ะ สวัสดีค่ะ
ไม่มีวิกฤตไหน ที่คนไทยเอาชนะไม่ได้ เพราะคนไทยสร้างสรรค์ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น คนไทยก็ยังยิ้มสู้ เพราะความใจสู้ของคนไทยเป็นกำลังใจให้กลุ่มปตท.มุ่งมั่น คิดเพื่ออนาคต และทำสิ่งที่ดีที่สุดเพื่อคนไทย
สนับสนุนโดย ปตท.สานพลังสู่ความยั่งยืน